เออพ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 อ
แล้วตัวจะพับ
เอ้ยคุณ
อ่ะ
ว่าบอกขึ้นหน่อย เออ พอ
เหนื่อยไหม
ตัว
กูว่าเหนื่อยไหม โอ้โห
เดี๋ยวก็หายแล้ว
กูเบื่อมากเลย
ทำไมอ่ะ
เนี่ย กูเบื่อหมออะเวลามา
หึ เราจะไปเบื่อหมอเขาทำไม
จะมาถามทำไมวะพอเข้ามาก็แทนที่จะให้ยาให้เยอะไป
อืม
มาถามอยู่ได้คนไหนคนป่วยคะ
เขาก็ถามเป็นมารยาทแล้วก็
ก็เห็นอยู่มึงมีผ้าพันแผลนอนอยู่อะไรต่ออะไรเนี่ย
นิดนิดหน่อยหน่อยๆก็บ่น
ไม่ได้กูอยากออกไปดูข้างนอกมั่งอะไรมั่ง ไวไฟก็ไม่ติดให้
แอร์เสียเหรอวะคุณเจียง
ไม่ยอมฮะ
แอร์เสียใช่ไหม
แอร์ไม่เสียหรอก
นี่
มาถึงแล้ว
ไม่มีแอร์
ห้องนอนหรือห้องผ่าตัดเนี่ยไฟแรงจัง
เนี่ยกูเนี่ย เบื่อ
เบื่ออะไร
ฝากนะคะ
ก็เบื่อไม่เบื่อได้ไงเราอยู่แต่กับมึงเนี่ยได้กลิ่นโรงพยาบาลและใจมันไม่ดี
เอา สาว
ก็โอ้โห
ศรรามได้รางวัล
พี่สาวด้วยนะคะพี่โบนะคะ
เดินไม่ต้องมีคนประคองเลยเนี่ย ไม่จะโวย
พอจะ
ขอบคุณนะครับ
ช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับนี่
คุณพี่เจียบคุณผอนะครับ โอ้ยคุณเชียงมาช่วยหน่อยดิ
โอ้โห
ปล่อยให้ตายแม่งตรงนั้นเนี่ย
เร็ว คุณเชียง
อะไร
มาช่วยหน่อย
ไม่เอากูเหนื่อยกู
โอ้
มาถึงโรงพยาบาลแล้ว
พยุงตัวเองไปรับรางวัลได้ จะกลับไม่ได้
อย่าลืมนะ วันนี้ยังไม่ได้จ่ายค่าตัวนะเว้ย
ไม่เป็นไรอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นใช้คืน
ไม่รู้ว่าราชันพักอยู่ห้องไหน
เล่นที่ไหน
ไว้มีงานดีกว่า
เออ <laughs> ก็ได้นะคุณเชียงแล้วแต่เลย
ไม่รู้ว่าจะใช่ห้องนี้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองร้องเรียกถามดูก่อน
กูยัง
โอ้ย
ราชัน ประทานโทษทีนะคะราชันพักอยู่ห้องนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับอยู่ห้องนี้ครับ ไม่อ่านป้ายชื่อข้างหน้าแล้วครับ
ขอเข้าไปได้หรือเปล่าคะ
ได้ครับ
ได้เลยค่ะ ประทานโทษนะคะ
ครับ
ช่วยลงมารับคนเยี่ยมหน่อยได้ไหมคะ
เอา
ค่ะ
ก็ไม่ขี้เกียจแล้วล่ะ
อย่าเข้าใจผิดนะคะ
อะ
ไม่ขี้เกียจ
ดิฉันไม่ได้มาฝากครรภ์นะคะ
ครับผม
มาเยี่ยมค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผมไม่ต้องเล่นอะไรแล้ว
อืม
ต้องคอยระวังคนอยู่เนี่ย อ่ะมึงถือที่เนี่ยคนก็มาเยี่ยม
เออเออ
ช่วยเหลือตัวเองมั่ง
เออเออเออ
เออ ประทานโทษนะคะ
เออกูว่ามึงลุกให้คนท้องนั่งเถอะ
ฉันเป็นคนมาเยี่ยมฉันไม่ได้ท้องค่ะฉันแค่อวบเฉยๆกินเยอะไปหน่อย
ครับผม
ถ่ายไม่ค่อยทัน
ถ้าขี่ก่อนขนาดนี้ผมว่าผ่าออกเลยครับ ไม่ต้องขี่
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้โหเฮ้ย
ฮะ
ท่าทางจะเป็นหมอใหญ่เลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ใส่ชุดลาตรีมาเลยอะ
<laughs>
อะก็เรียก
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ
หมอลิเก
เออ คุณราชัน
อ๋อสวัสดีครับ
ฉันน่ะทราบข่าวมาว่าคุณน่ะถูกทำร้ายเดี๋ยวต้องมาพักรักษาตัวอยู่ที่นี่
ครับ
วันนี้น่ะฉันก็เลยตั้งใจทำกับข้าวมาเยี่ยมคุณนะคะ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณผู้หญิงแต่พอดีว่า
ค่ะ
ตอนนี้นะผมราชันอยู่ในการดูแลของคุณหมอ
ครับ
อาหารต่างๆจะกินจะทานอะไรก็ คงต้องให้คุณหมออนุญาตก่อนนะครับอาหาร
เฮ้ย
อ๋อ
ที่คุณผู้หญิงเตรียมมา
เฮ้ย
ผมอาจจะ ทานไม่ได้นะครับ
มึง มึงไม่กิน
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
เฮ้ย
อืม
มึงไม่กินก็รับไว้ก่อน
แต่ว่าฉันตั้งใจทำเองกับมือเลยนะคะตั้งใจอุตส่าห์เอามาให้คุณทานนะคะ
แต่ว่าผมกลัวว่าผมจะทานไม่ได้นะครับ
ถ้าคุณได้ทานน่ะฉันก็คงจะเสียน้ำใจแย่เลยนะสิคะ
มึงรับไว้ก่อนเสียน้ำใจเขามึงไม่กินมึงก็ให้กูกินได้เนี่ย
จะกินว่างั้น
กูไม่ได้จะกินแล้วเขาอุตส่าห์มาให้
เออได้ ถ้าอย่างนั้นผม
นิดนึงก็ยังดีนะคะ
ก็ได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรับไว้ก็แล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับคุณผู้หญิง เออ
ทานเยอะๆเลยนะคะ
เอาไปเก็บไปคุณเย็น
อะไร
เอาไปเก็บไง
เก็บไหนล่ะ
ก็นี่ไงเขาให้มาแล้ว
เดี๋ยวประทานโทษนะคะ ฉันน่ะตั้งใจทำมาเยี่ยมคุณแล้วถ้าหากว่าฉันอยากจะขอป้อนเองกับมือเลยได้ไหมคะ
จะป้อนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วกูจะกินตอนไหนอ่ะ
นะคะคุณราชัน
เออ
ผมว่าคุณไปล้างจานก่อน
ก็ ถาด
เหมือนถาดข้าวหมาเลยเนี่ย
คุณเชียง
หาไม่ทันค่ะคว้านี้มาก่อน
เอา
ก็อ่ะ ก็ได้ครับ คุณจะป้อนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะฉันตั้งใจเอาไว้แล้ว นะคะคุณยังป่วยอยู่เลยอาจจะทานลำบาก
เออ ถ้าอย่างนั้นผมว่า คุณก็เป็นสาว นะครับ แล้วก็ผมก็ เป็นหนุ่มแล้วคุณมาป้อนข้าวเนี่ยเราเพิ่งเจอกันครั้งแรก
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณป้อนข้าวผมก็ เขินอายเป็นเหมือนกันนะครับคุณ ถ้าอย่างนั้นคุณช่วยหลับตาป้อนได้ไหมครับเดี๋ยวผมก็จะหลับตารับครับ
เออ
โอ้โห
หลับหลับตาป้อน
คนป้อน คนป้อนก็หลับตาป้อนคนรับก็หลับตารับเดี๋ยวได้กอกหูกันมั่ง
นะครับได้ไหมครับ
ได้ค่ะฉันก็ลืมนึกไปฉันก็เขินเหมือนกันเลยค่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันป้อนเลยแล้วกันนะคะ
ครับ
ได้เลยค่ะ
คุณลองวางไว้บนท้องได้ไหมครับ ไม่ผมอยากทดลองอะไรไง
ก็หกหมดนะสิ
มันไม่ใช่
ไม่เอาเหมือนแบบว่าเรามีโต๊ะมาเองอะไรเงี้ยเราวางแล้วเราก็กินอ่ะ
กุนเชียง
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ
<laughs> โอ้โห
อย่าป้อนเลยนะคะ
ผมชอบตอนคุณขำมากเลยครับ
ป้อนเลย
ครับครับ
เห็นนะมึงเห็นไหม
แต่เขาเขินแล้วเนี่ย เขาอายแล้วเนี่ย
เหมือนลูกตีลังกาเลยครับ
เขาอายแล้ว
ป้อนเลยนะคะ
เขาอายจะป้อนข้าวเหรอ
อายที่มึงเซลเรื่องท้องเนี่ย
ป้อนเลยนะคะ
หลับตาเลยครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมจะทานเอาสิเอาสิ
ไหนเล่า
จะกินแม่เหรอ จะดมทำไมเล่า
กูต้องดมก่อน
มึงนี่ลูกแม่มึงจริงๆเลย
เอา โอ้โห
เป็นไงคะ รสชาติ
เป็นไง
เค็ม
ผมว่ารสชาติมัน
เป็นไงคะ
จะ จืดไปนิดนึงอะครับพอดีว่าผมเป็นคนทานอาหารรสจัดครับเดี๋ยว
จืดไปเหรอคะ
ขอน้ำปลาเพิ่มหน่อยสัก3 ช้อน
โอ้โห
สามช้อน
3 ช้อนใหญ่ๆเลย
พรุ่งนี้
อ๋อ
แล้วก็
ให้กูฟอกไตเลยมั้ง
ได้เลยค่ะ
มีเครื่องปรุงมาไหมครับ
มีค่ะฉันต้องเดินใช่ไหมคะ
<laughs>
คุณราชันไปเติมเองก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
โอ้โห คุณไม่ถือเครื่องปรุงมาแล้ว
เพราะว่า
เมื่อคุณผู้หญิง
เป็นไงคะ
ลำบากไหมครับ
ไม่ลำบากค่ะได้กระตัง
อยากจะถามว่าคุณผู้หญิงเนี่ย ได้ชิมมาก่อนไหม
ชิมสิคะฉันตั้งใจทำเองกับมือเลยนะคะเนี่ย
อ๋อแสดงว่าอยากเปรี้ยวสิท่า อยากเค็มอยากเปรี้ยวอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
แหมและให้ใช้คนไปดีซะด้วย <laughs> เข้าใจใช้คนเนี่ยเขาเรียกใช้คนไม่ถูกงาน
อ้าว เขาเป็นคนทานก็ต้องให้ถูกปากเขาสิคะ
ครับผม แหมแล้วก็ร้อนๆอยู่อย่างนี้ด้วย
ค่ะ
อันนี้แผนกฟอกไตยังอยู่ไหมครับเนี่ย
ทำไมคะ
ผมว่าพอกินเสร็จแล้วผมว่าจะเข้าไป เดินดูอะไรซะหน่อย
อ๋อมีหลายแผนกค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ครับผม เอ๊
ปรุงนานก็ด้วย
ผมว่า
ร้านข้าวขอน้ำปลาหน่อยร้านข้าว
จำ โอ้โห มึงสั่งร้านข้าวเลยเหรอ เขาหมดแล้วขายลิเกหมด
รอบนี้นี่ต้องถูกปากแน่ๆเลยค่ะ
ครับถ้าไม่ถูกปากก็คงไม่ได้กินหรอกครับ ต้องถูกบ้างเนี่ย
มาค่ะ
ครับ
เดี๋ยวฉันป้อนเลยนะคะ
ครับ
อืม
คงถูกปากแต่คงไม่ถูกลิ้นเท่าไหร่แหละ
อ่ะค่ะนี่ค่ะมีเนื้อไก่ด้วยนะคะ
โอ้ ครับ
เอ้ยเมื่อกี้กูบอกเค็ม
อ่ะ
บอกเค็มไม่ใช่เอาเค็ม
ไม่รู้
ป้อนเลยนะคะ
ไม่ทันแล้ว
โอ้โห นั่นกระดูกวัวกระดูกควายวะกันเนี่ย อะไรอะ
กิน
เนื้อไก่ค่ะเนื้อ
หมู
อ๋อ
อ๋อ
ไก่
เนื้อไก่เหรอ
ไก่
ทานได้ค่ะ
ใหญ่ โอ้โห
เป็นไงบ้างคะคุณราชัน
โอ้ยเยี่ยมเลยครับ
อร่อย
แม่สนุกจริงเว้ย
เพื่อนคุณเป็นไรคะ
ไอ้รันขอบใจมึงมากนะเพื่อนแหมน่าดูแลตัวเองได้นะมึงอะ
อร่อย
น้ำแล้ว น้ำ เหอ
อร่อยมากเลยครับคุณอยากจะขออีกสักคำหนึ่งได้ไหมครับ
แหม
นะ อีกสักคำหนึ่งครับ
หลายๆคำเลยก็ได้ค่ะไม่ต้องเกรงใจนะคะ
เพราะว่า นี่เป็นมื้อแรกของวันนี้นะครับ
จริงเหรอคะงั้นทานเยอะๆเลย
โอ้ย
มื้อแรกสำคัญครับ
นะคะ ฉันป้อนเลยนะคะ
ครับหลับตานะครับ เอาสิเอาสิ
มึงลองแจ๊ะแจ๊ะลิ้นดูสิ มึงลองเองมั่งแจ๊ะ
กินดิมันจะกินไม่ใช่เหรอ
ทานเยอะๆเลยนะคะ
พรุ่งนี้พากูไปขูดลิ้นด้วยนะ ไม่ไหวแล้ว พอแล้ว ไปไหน ไปไหนอะ
อร่อยมากเลยครับ
หายไส้ไหมจะมั้งกูนะ
พอดีว่า
คุณราชันเอาอีกสักคำไหมคะ
คุณเจี๊ยบ อีกสักคำก็ดีเหมือนกันนะครับ
ไม่ต้องนะครับ
อิ่มแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวหมอว่าครับ
อ๋อค่ะ
อร่อยมากเลยครับคุณ
ฉันลืมเอาน้ำมาค่ะ
ดีครับให้ข้าวจะไม่ให้น้ำ
คุณผู้หญิงครับต้องขอบคุณผู้หญิงอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทำอาหารอร่อยๆมาให้ผมทาน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันเต็มใจ
ว่าแต่คุณผู้หญิงชื่อว่าอะไรเหรอครับเผื่อผมออกจากโรงพยาบาลไปแล้วเราเจอกันข้างนอกจะได้ทักทายกันถูกนะครับ
ดูสิฉันก็ลืมไปเลยว่าเราน่ะเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกคุณคงยังไม่รู้จักฉัน ฉันน่ะเป็นคนอยู่ภายในเมืองหลวงนี่แหละค่ะ
ครับ
ฉันเป็นนางข้าหลวงขององค์ราชบุตรอัญเชิญนามว่านางข้าหลวงอัญชลีค่ะ
อ๋อคุณมีชื่อว่าอัญชลีเหรอ
อะไรเนี่ย เดี๋ยว
อัญชลี
อย่าผลักแรง
มาผลักฉันเรื่องอะไรฮะ
จะเล่นลิเกเต็มที่ก็ไม่ได้
ทำเป็นเล่นจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะเชีย
อ๋อ
ฮะ
นึกว่าใครที่ไหน
เอาไม่ต้อง
ทำไม
ลงไปข้างล่าง
เธอนี่เองเหรอ นางข้าหลวงอัญชลี
ก็ใช่น่ะสิฉันนามว่านางข้าหลวงอัญชลีแล้วจะยังไงคะ
ตัวปัญหา
ตัวปัญหา
เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอนางข้าหลวงอัญชลี เธอทำให้ฉัน ต้องถูกองค์ราชบุตรอัญเชิญด่าว่าตบตี ก็เพราะเธอน่ะเป็นต้นเหตุ วันนี้ได้เจอตัวจริงแล้ว นางข้าหลวงอัญชลี ยินดีที่ได้รู้จัก
นี่เด้อราชัน ดูสิ ฉันก็หลงนึกว่าเป็นคนดี
วันนี้
เราอุตส่าห์มีน้ำใจ พูดจาดูถูกพูดจาไม่รู้เรื่องโธ่เอ้ย นึกว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนฮะ ฉันเห็นเธอครั้งแรกนะฉันก็นึกว่าเธอน่ะคือช้างเผือกงาเนียมที่เกิดขึ้นในป่าใหญ่ โธ่เอ้ยแต่ความจริงแล้ว ตัวเจ้าเองอ่ะมันก็เป็นได้ ก็เพียงแค่อีกควายบ้านนอกเท่านั้นแหละ
เหมือนราชบุตรอัญเชิญเลย
เออ
โธ่ ดูสิ เราก็หลงนึก ว่าเป็นเพชรนิลจินดาที่ผู้คนน่ะเข้ามาประดับบนเรือนแหวนแต่ความจริงแล้วจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเจ้าเองน่ะ มันก็มีค่าเพียงแค่ก้อนกรวดก้อนทรายให้คนเขาเหยียบย่ำเล่นเท่านั้นแหละ
เหมือนราชบุตรอัญเชิญเลย
เออ
ทำไมฮะ โถใช่สิเที่ยวว่าคนอื่นดูถูกคนอื่นเขาว่าเป็นห่านไกลน้ำ แต่หารู้ไหมว่าตัวเจ้าเองน่ะมันก็เหม็นสาบของเขาทั้งหมดนั่นแหละ
เหมือนราชบุตรราชันเลย
ราชันนะกู
เออ
กุนเชียง
วัด
มีคนเคยทำให้เราเดือดร้อน ทำให้เราเจ็บตัว
ฉันไม่ทำอะไรให้
แบบนี้ต้องแก้แค้น ต้องปล้ำให้ท้องซะให้เข็ด
มีคนปั้มไปก่อนแล้วเนอะ
ตายแล้วนี่วางแผนจะทำอะไรฮะ
กุนเชียง
ฉันวางแผนจะรีดลูกเธอเหมือนเมื่อวาน
ทุเรศ
ดูสิว่าจะเป็นคนหรือเหมือนผีเสื้อ
ไม่ใช่เรื่องเมื่อคืน
มันเรื่องเมื่อคืน
นี่จะทำอะไรฉันนะฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆฉันสู้เธอไม่ได้หรอกจะทำอะไรฉันเลย
ถึงตัวจะไม่เล็กแต่ฉันก็ไม่อยากจะทำเธอหรอก แล้ว
จะทำอะไรเนี่ย
เล่นคนเดียวเสียวทั้งโรงลิเก วิ่งให้ดีนะกระดานมันกระเดิดกระดอนกระดนโดอยู่
ถามว่าจะทำอะไร
ทำไม ก็ใช่สิ
ก็จะจับปั้มทำเมียนะสิกุนเชียง
ช่วยด้วย
ตกลงก่อนยังไง
เมืองท่อนบนเลย เดี๋ยวกูทำคลอดเอง
ตายแล้วช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยมันจะปั้มคนท้อง
มึงจบหมอหรือไง
อย่าทำฉันนะ ฉันกลัวแล้ว
สโล
อย่า
เอาแล้วครับเฮ้ย
อย่า ฉันกลัวแล้ว
ไม่เอาสิ
อย่า
ไม่เอา
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย
ตามไปดิ
ตามไปแล้ว
เฮ้ยหยุดก่อน
ทำไม
ทำไม
ให้ฉันไปก่อน
หยุดนะเฮ้ยตามไป
ช่วยด้วย
หยุด
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ตามไปแล้วกุนเชียง แก้แค้น